ตรงโน้นนะคะ เป็น Lake Minne Minnewanka ชื่อแบบออกสไตล์ญี่ปุ่นหน่อย คนไทยอย่างเรานี่พูดยาก Minnewanka อยู่ทางโน้นค่ะ ตามมา ตามมาผู้ชม จะพาไปดู น้ำกลายเป็นน้ำแข็งหมดละ หิมะหิมะยังเป็นน้ำแข็งอยู่ ทางลงได้หรือเปล่าไม่รู้ฮะ ไม่รู้จะมีทางลงได้ โอ้เปิดอยู่ เขาเปิดอยู่ ดูคุณผู้ชม สวยไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะหมุนไปทางโน้นให้ดูด้วย ทางโน้นก็สวย มาทางนี้ค่ะ ตากล้องผ่านมาทางนี้หน่อย ทางโน้นค่ะ ทางโน้นคือทาง Banff ที่เรามาจากทาง Banff สวยมากๆเลย สวยมาก ดู snow ยังเยอะอยู่ ด้านหลังนี่ snow เยอะแต่ทางด้าน Banff snow น้อยน้ำ ไม่เอาฮันเตอร์มาก็สบายเนาะ ได้เดินสบายหน่อย นู่น Two Jack Lake Two Jack Lake อยู่ทางโน้นนะ เห็นไหม Two Jack Lake เรามาจากทางโน้นนะ Two Jack Lake Minnewanka มาเมื่อไหร่ก็ไม่เคยจำชื่อนี้ ชื่อเรียกยาก ภูเขา หิมะ แม่น้ำก็กลายเป็นน้ำแข็ง ดูทางโน้น น้ำแข็งเริ่มละลายละ น้ำแข็งเริ่มละลายละ เห็นไหม จับภาพไปดูทางน้ำแข็งหน่อย เห็นไหมเริ่มแตกละ เริ่มแตกเริ่มแยกออกแล้ว จะกลายเป็น เป็นน้ำละ ตามมาค่ะ ตามมาคุณผู้ชม ซ้ายก็ภูเขา ดูหน่นซ้ายภูเขา จับภาพไปทางโน้นหน่อย ภูเขาตรงโน้นน่ะ เห็นไหม สวยมากๆเลย เอามาทางนี้ มาด้านขวา ด้านขวาก็ภูเขา แม่น้ำหายไปหมดเลย เดินลงไปใน เดินลงไปเราก็กลัวนะ เรากลัวว่าน้ำแข็งมันจะละลาย กลัวจมลงไป เดี๋ยวไม่มีใครช่วย แต่ก็จะลองเดินลงไปนิดนึง เดินไปไกลไม่ได้กลัว ลองลองลงมาดู ดูสิ สุดยอดเลย สวยงามมากๆเลย ลงมาอีกหน่อย เออ ถ่ายลงไปตามพื้นนี้ มันเป็นน้ำแข็งหมดเลย เหมือนกับน้ำแข็ง น้ำแข็งก้อนบ้านเราเลยนี่ไม่ไม่ไม่เป็นหิมะเลย เพราะว่า มันเย็นจัด มันเย็นจัดละ เดี๋ยวเดินไปทางโน้น เดินไปเรื่อยๆถ้า ถ้าเจอน้ำเราเราก็กลับเราไม่กล้าลงไปไกล เดือนที่แล้วยังแข็งอยู่ ตอนนี้เริ่มละลายละ โอ้แคนาดาอย่าลืมมาที่ Banff Banff เป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วก็มี lake หลาย lake ที่น่าเที่ยวมีภูเขาอย่างที่เห็นเนี่ย สวย ภูเขาทางตกทางทางทางโน้นนะ จะพาไปทางโน้นหน่อย ภูเขาทางโน้นน่ะจะ น้ำแข็งตลอดปีเลยล่ะ ถึงละลายแต่ก็ยังบนบนยอดภูเขาก็ยังมี ยังมีหิมะปกคลุมอยู่ อ้าว โพสท่าสวยๆ สวยมาก ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอาทางนี้หน่อย อยากอยากได้ภาพทางนี้ เป็นนางแบบ นาง เดี๋ยวเราเราเดินลงไปตรงกระท่อมไหม ไม่เดินไปนิดเดียว ไปเก็บภาพนิดหน่อย ไม่ไปไกลหรอกเขาเขาเดินไปได้อยู่ เขาเดินไปได้อยู่ มันยังแข็งอยู่ ไป วิ่ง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  นี่ไง เดินอ้อมมาด้านนี้ มาเมื่อไหร่ไม่เคยมาด้านนี้นะ เราก็มาให้สุดเลย นี่จะละลายละ ไม่กล้าเหยียบเข้าไป Fishing What they say They mean fishing ตรงนี้ fishing เขามีตกปลาด้วยเหรอ เอาขึ้นมาขึ้นมาบนนี้ ว้าว ตรงนี้ยิ่งสวย ว้าว มาเมื่อไหร่ก็ไม่เคยขึ้นมาเดินบนนี้ ขึ้นมา มา มา มาตามมา คุณผู้ชมตามมา เห็นไหม หมุนให้ดูเดียว อยู่มันตัวเดียว ดูสิ สวยไหม โอเค มาตรงนี้ มาขอถ่ายมุมนี้หน่อย ตรงนี้เขาว่า Ticket Office ที่ว่าซื้อซื้อตั๋ว Boat Quay Boat Rental Guide Fishing อยู่ตรงนี้หมดเลย เป็นออฟฟิศซื้อตั๋ว ซื้อ ticket นั่งเรือเที่ยวรอบแม่น้ำนี่นี่ แล้วใครอยากตกปลาก็มาซื้อซื้อซื้อ ticket ใช่ไหมเขาเรียกลายเซ็นใช่ไหมลายเซ็นเนาะลายเซ็นซื้อตรงนี้ ขอโพสท่าสวยๆหน่อย มาละ นี้เขาเรียกว่า Banff National Park เป็นอุทยานแห่งชาติแบม มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะมาก สวยมาก ๆ เลย เดี๋ยวเราลงไปด้านขวามือไปทางภูเขานั้น อ้อมไปทางโน้น ทางขวาแล้วก็กลับเลยเนาะโอเค ชอบตรงนี้ แต่ชื่อนี้จำยากสุด ๆ เลยไปด้วยที่พูด พูดไม่ถูก พูดไม่เป็น ดู ดูทางโน้นแล้วเราจะกลับ วนไปทางทางโน้นแล้วเราก็จะกลับเราจะกลับขึ้นไปทางโน้น ทางนี้ทางจะกลับบ้านเราละ จะลาคุณผู้ชมแค่นี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ไปคุณสามี อ่ะให้คุณสามีได้ออกกล้องด้วย คุณสามีออกกล้อง มาเป็นพระเอกให้หน่อย เอาทำท่าหล่อๆสวยๆหน่อยสิใส่แมสไว้นั่นแหละดีละ อากาศมันเย็น จะกลับแล้ว กลัวเหมือนกัน มันเริ่มละลายแล้ว
ถึงแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาถึงจุดชมวิวที่แคนมอร์อีก เป็นจุดที่สวยอีกจุดหนึ่ง มาเก็บภาพตรงนี้ ก็ สามร้อยหกสิบองศาเลยล่ะ ภูเขา หิมะ ทางโน้นทาง ทางโน้นจะเป็นแบบทางที่เรามาเมื่อกี้นี้ เอาเอากล้องมาทางนี้หน่อย เดินทางนี้หน่อย กล้องมาทางนี้หน่อย เลย สวยไหม แดดออกโชคดีจังเลยค่ะวันนี้ เราดูพยากรณ์อากาศบอกว่าหิมะจะตก แต่ แต่ สุดท้ายไม่มีหิมะ หิมะไม่ตกค่ะ แล้วก็ เราดูเราดูใน พยากรณ์อากาศก่อนจะมาเขาบอกว่าลบสิบเอ็ดองศา แต่ที่นี่พอมาถึงจริงๆละ ไม่น่าจะถึงลบสิบเอ็ดแล้ว เดินทางประมาณกี่นาทีเนี่ยห้านาที สิบนาทีเนาะ แค่สิบนาทีเอง ซูมภาพซูมภาพให้ผู้ชมได้ชมหน่อยค่ะ ตากล้อง ซูมภาพ ซูมภาพ ซูมให้เห็นภูเขา ให้เห็นภูเขาให้เห็นหิมะ ตอนนี้ ห้าโมงเย็น มาทางนี้ เดินมาทางนี้หน่อย ตามมาค่ะคุณผู้ชม เดินมาดูเขาทางมุมนี้ คนกำลังเริ่มกลับละ นักท่องเที่ยวส่วน ส่วนใหญ่ก็มาจากแคลการีใช่ไหม ถ้ารถทางนี้จะกลับไปแคลการีกัน เพราะว่าค่ำละ ใครๆก็รีบกลับละ พรุ่งนี้ วันจันทร์เขาก็ทำงานกัน สวยไหม เห็นภูเขาทางโน้นไหม หลบรถหน่อย รถมา แดดหลบพอดี พามาดูภูเขา ดูทางโน้นทางโน้นทางโน้น พระอาทิตย์กำลังตก แดดกำลังหลบภาพเก็บได้สวยละ ไม่ย้อนแสง ใครที่อยู่เมืองไทย อยากมาเที่ยวก็มาได้นะ หมดโควิดก็มาเที่ยวแคนาดา โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชม ตอนนี้เราก็จะกลับแคลการีแล้วค่ะ เอาไว้แค่นี้โอกาสหน้าจะพามาเที่ยวอีก บายค่ะ